สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่านวันนี้ก็เอาเลขเด่นเรียงเบอร์ เรียงเบอร์สิบเซียนนะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอามานำเสนอท่านผู้ชม ให้พิจารณาเพื่อเลือกซื้อสลาก กินแบ่งรัฐบาลกันนะคะ เลข เด่นเรียงเบอร์ สิบเซียนงวดนี้ เด่นอะไรบ้าง เรามาชมกันได้เลยจ้า ตรงนี้งวด ตรงนี้งวดสิบหก นะคะ งวดสิบหกนี้ แปด ส่วนมากจะมีแปดเนาะ สี่ห้าแปด แล้วก็สองเจ็ด งวดที่แล้วแปดเขามาแรงเนาะ สิบเซียนนะคะงวดที่แล้วแปดเขามาแรง อันนี้คืองวดที่แล้วเนาะ แปดมาแรง โดยเฉพาะเลข หน้าปกนะคะ เลขหน้าปกของสิบเซียนเขามาแปด นะคะ มาดูงวดนี้งวดนี้สี่มาแรงนะคะ มีสี่ห้าแล้วก็สี่หก <coughs> เอาตัวเด่นไปพิจารณาเนาะ เลขหน้าปกของไอ้ ติ๊กฮีโร่เขาก็มาสี่นะคะนี่ มาสี่ สิบเซียนเขาก็มาสี่ บนมาสี่ห้าล่างมาสี่ สี่หกนะคะ แอดจับ เอาแต่ตัวเด่นมาให้ท่านพิจารณานะคะ นี่ค่ะ สี่หกสี่แปดนะคะ แล้วก็สองห้า รู้สึกว่าสี่เขาจะมาแรงนะคะ เลขเด่นนะคะสี่เข้ามาแรง จริงๆนะคะ มาดูเซียนประชันนะคะ มาเจ็ดมาแปดเนาะ งวดสิบหก ตุลาคม นี่มาเจ็ดห้าเจ็ดแปดนะคะ ส่วนเลขล่างนั้นก็มาสอง สองแล้วก็ห้า งวดที่แล้วออกเจ็ดแปดเนาะ เลขเข้ามาแบบนี้นะคะ มาเจ็ดแปดนะคะ แล้วก็มาแปดสอง เลขหน้าปกเนาะเข้ามา สองแปด แต่ว่าออกเจ็ดแปดแสดงว่า งวดนี้มาสี่แปด แสดงว่า แปดยังคงเหลืออยู่หรือไม่เนาะ อันนี้เป็น เลขหน้าปกของสิบเซียนนะคะ ส่วนมากเขาจะเด่น แปดนะ เลขเด่นบนส่วนเลขเด่นล่างนั้น หกห้านะคะสิบเซียนเนี่ย มาหกห้า นี่ค่ะ เขาจะเด่นแปดนะคะ เครื่องหมายถูก สองแปดสี่นะคะ งวด ที่แล้ว ส่วนมากเขาเด่นเจ็ดนะคะ มาดูของงวดที่แล้วนะคะตรงนี้ พรหมลิขิตนี่เห็นไหมก็จะก็จะมาขีด ไว้ที่เลข เจ็ดนะคะ ที่จริงเจ็ดสองนี่จะอาจจะเป็นเจ็ดเจ็ดนะ แอดก็วิเคราะห์ให้ตั้งแต่งวดที่แล้วเนาะ เจ็ดสองก็หมายความว่าถ้ามีสองนี้ ก็อาจจะเป็นเจ็ดเจ็ด แต่ว่าเลขเขาเด่นเจ็ดจริงๆงวดที่แล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ บนก็เจ็ดล่างก็เจ็ดนะคะ มาดูงวดนี้นะคะเขาจะเด่นอะไร เด่นหนึ่งนะคะ งวดที่แล้วเขาเด่นเจ็ดเนาะ เด่นหนึ่งแล้วก็เด่นสามนะคะ เด่นหนึ่งแล้วก็เด่นสาม บางสำนักก็เด่นห้านะคะ ก็คือเลขห้าแปดนี่ค่ะ สี่แปดห้าแปด งวดที่แล้วก็ตัวเด่นของเขาก็มา มา เจ็ดเขาก็มาหลักสิบนะคะ งวดนี้ถ้าเรามาสังเกตดู ห้าเขาจะมาหลักสิบเนาะ นี่ค่ะ ตัวเด่นของเขาก็แปดนะคะ แปดอะไรบ้างเรามาดูตอนที่มาชมตอนเขาสรุปนะคะ เลขงวดนี้จะเป็นแปดห้า หรือ แปดหกหรือไม่เนาะ เด่นบนงวดประจำวันที่สิบหกตุลาคม สองพันห้าร้อย หกสิบแปด สี่ห้าแปด เลขท้ายสองตัวนี้เด่นหกกับสองนะคะ นี่ค่ะ แปดมาแรงบน นะ เลขสรุปของสิบเซียนนี้ แปดมาแรงบน ส่วน ล่างนั้น ท่านสังเกตดูตัวนี้นะ มาห้ากับหกเนาะ อันนี้เขาก็มาหกเหมือนกัน แต่ว่ามาหกสอง นะคะ ห้าหกนะคะ ล่าง ส่วนบนนั้นสี่แปดนะคะ แต่ว่าแปดเข้ามาหลักสิบนะคะ นี่คือเลขเด่นของสิบเซียนนะคะ นี่ค่ะ ล่างเด่นห้านะคะ ห้าหรือหกนะคะ ส่วนบนนั้นเด่นแปดนะคะ เลขเด่นสิบเซียน สี่แปดจะเข้าหรือไม่งวดนี้เนาะ โดยเฉพาะเลขหน้าปกนะคะเนี่ย เลขหน้าปก แล้วก็ ติ๊กฮีโร่งวดวันที่สิบหกนี้ก็เด่นสี่เช่นกัน ซึ่งมาตรงกันกับ ตัวนี้นะคะ เลขเด่นเรียงเบอร์สิบเซียนงวดนี้เด่นสี่ นะคะเด่นสี่เด่นแปด เด่นสี่เด่นแปดส่วนเลขล่างนั้นเด่นหกนะคะ เด่นหกเด่นห้า แต่ว่าเขาก็จะมาเน้นที่ เลขห้ากับเลขหกนั่นแหละ เนาะ ส่วนมาก นะคะ เน้นที่เลขห้านะคะ สำหรับเลขล่างเนาะ เลขห้า โดยเฉพาะเลขห้าหกนะคะ จะมีเกือบทุกอาจารย์เนาะ ถ้าเลขจะเข้า ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะจะได้ไม่พลาดงวดต่อไปเลขเด่นงวดนี้ของสิบเซียน บนเด่นสี่แปดล่างเด่นห้าหก นะคะ ก็ให้ท่านเอาไปพิจารณานะคะ เอาไปพิจารณาก็กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ท่านกดไลค์ หรือไม่ท่านกดติดตาม แล้วก็ขอให้ท่านจง โชคดีนะคะสวัสดีค่ะ